ยังไงนะคะ ซ่อมไม่ได้เหรอคะ ถ้างั้นเดี๋ยวเย็นนี้จะไปรับคืนนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ เป็นไงบ้างคะอาจารย์ หน้าตาดูไม่ดีเลย เรื่องเครื่องพิมพ์ใช่ไหมคะ ช่างบอกว่าไม่เคยซ่อมรุ่นนี้เลย แล้วก็ไม่มีอะไหล่ด้วย ไม่น่าเลย ซื้อของถูกแต่ไม่เช็คร้าน อ้าว ทำไมในกล่องไม่มีใบรับประกันมาให้เลยล่ะ ใช้มาไม่กี่วัน เครื่องมีปัญหาซะละ
ขอโทษค่ะ เลขหมายปลายทางที่คุณเรียก
ติดต่อร้านไม่ได้
ไม่สามารถติดต่อได้ในขณะ
ร้านมีอยู่จริงหรือเปล่า
กรุณาติดต่อใหม่อีกครั้งค่ะ
สงสัยฉันคงต้องหาร้านซ่อมเองแล้วแหละ เรื่องมันก็เป็นแบบนี้แหละเธอ ถ้างั้นเดี๋ยวหนูช่วยหาทางออกให้นะคะ อาจารย์ดูร้านนี้สิคะ The Compete มีเครื่องพิมพ์บัตรและบัตรพร้อมจำหน่ายเลยค่ะ เขารับซ่อมสินค้า แถมใช้อะไหล่แท้ ดีจัง แถมเขามีบริการแก้ปัญหาโปรแกรมผ่านการรีโมทออนไลน์ด้วยนะคะ สามารถนัดอบรมสอนการใช้งานสินค้า ภายในเขตกรุงเทพและปริมณฑล มีการรับประกันสินค้าจากทางร้าน และทีมงานคอยให้คำปรึกษาด้วยค่ะ น่าสนใจนะคะอาจารย์ โอเค ติดต่อเขาเลย
ที่ The Compete เรามุ่งเน้นในการนำเสนอสินค้าและบริการให้ตอบโจทย์กับความต้องการของลูกค้าในทุกรูปแบบ เราใส่ใจในทุกรายละเอียดของงานบริการ ให้คำแนะนำ สนับสนุนหลังการขาย ตลอดจนแก้ไขปัญหาต่างๆ เพื่อให้ลูกค้าได้รับประสบการณ์ที่ดีจากเรา The Compete The best quality and service.